คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ที่รับชม YouTube ช่อง แนวทางฮานอยอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสรุปผลของเมื่อวานนะครับ วันที่ 8 เดือน 2 2567 ก็ สรุปก็คือไม่เข้านะครับผมไม่เข้าเลยเฉียดแต้มหนึ่ง ทุกรอบเลย คืออย่างนี้ แอดมินให้ 36 กับ 37 ออก 35 ครับรอบ พิเศษแต้มหนึ่ง 94 ออก 95 รอบพิเศษนะ ให้ 42 ครับกับ 49 ก็ออกรอบปกติ 852 กับ 39 ก็อย่างละแต้ม ส่วน VIP ก็ให้นี่เลย 4224 ก็ออก 34 ก็แต้มหนึ่งเหมือนเดิม ครับเฉียดแต้มหนึ่งตลอดเลย ก็ต้องขออภัยท่านที่ติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้ ครั้งหน้าว่ากันใหม่ แต่สำหรับพรุ่งนี้ ตรุษเป็นตรุษจีนนะครับหวย ฮานอยก็จะหยุด 4 วัน 9 10 11 12 รายละเอียดตามนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ